หลบ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์เนาะคณะแม่ชีและญาติโยมเนาะ ใจเย็นๆก็ได้ เนาะ หลวงตาก็ขึ้นมานั่งไปอย่างนั้นแหละ ทำให้เสร็จก่อนค่อย นั่นเรียบร้อยไม่ต้อง นั่น ฝนก็ตกตอนเช้าเนาะ ฟ้าก็แจ้งดีอยู่นะแต่ฝนตกวันนี้ สงสัยจะ อนุโมทนา กับโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้ นะ บุญวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีทุกวันทุกเวลาไม่จำกัดกาลเวลา บุญก็คือสติศีลสติปัญญาเนาะศีลสมาธิปัญญา นะ ศีลจะสมบูรณ์ด้วยสติ สมาธิ ก็มีสตินะ ถ้าไม่มีสติรักษาศีลก็ไม่บริบูรณ์สมบูรณ์นะ เพราะสติสติสติเนี่ย นะ เจริญให้มากทำให้มาก ไม่มีโทษสตินะ ทุกวันนี้ เรามีสติไม่มีจะมีน้อยเนาะ ไม่เพียงพอ เนาะ เพราะฉะนั้นการภาวนาคือมาพัฒนาสตินี่แหละนะ เพื่อจะให้สติเจริญมีกำลังนะ นั่นคือจุดมุ่งหมาย ของการภาวนา ศาสนาพุทธเป็นศาสนา แห่งปัญญาแห่งสติปัญญา สัจจะบริสุทธิ์ด้วยสตินะ ด้วยสติปัญญาเนาะ ถ้าอาศัยกำลังของสมาธิอย่างเดียว อาศัยฌานอย่างเดียวก็เหมือนพวก สมัยก่อนคือพวกฤาษีพวกนักพจน์นะ พวกนี้ ฝึกปานายามะ นะฝึก ลมกั้นลมฝึกฤทธิ์ฝึกเดชนะ พระพุทธเจ้าของเราก็ ฝึกมาเก่งกาจมากเนาะ จนอาจารย์เนี่ยไม่มีอะไรจะสอนละ แต่เขาไม่บรรลุ เขาสู่ความหลุดพ้นออกจากอารมณ์ได้ออกจากทุกข์ได้ นะ น่าเรียกว่าปานายามะสมัยก่อน ฝึกเข้าฌานฝึกความละเอียดของฌาน อารูปฌานอย่างเงี้ยบางคนสมัยก่อนเอาอารูปฌานเป็นนิพพานเนาะ หลวงตาเคยพูดว่าฤทธิเดชเนี่ยนะ ฌานเนี่ยอภิญญา5สมาบัติ8เทวทัตก็ทำได้เห็นไหม ก็ยังไม่พ้นออกจาก โลกีวิสัยหรือนรกได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะ การที่เราทำความเพียรนะ มีสติอยู่รู้อยู่รู้สึกตัวอยู่นั่นแหละคือผู้มีความเพียรเนาะ ส่วนอารมณ์ฌานนะเป็นอารมณ์ที่ข่มละเอียดนะ แต่ไม่สามารถบรรลุ เข้าไปสู่ความพ้นออกจากทุกข์ได้ นะ เพราะฌานก็เป็นอารมณ์นะ เป็นอารมณ์ของฌานนะเป็นอารมณ์ของจิตที่เข้าไปสู่ความสงบ ความหลุดพ้นออกจากสัญญาต่างๆเรียกว่าอรูปฌาน นะ เข้าไปสู่กันไม่มีรูปไม่มีนามเนาะปรากฏ นะ เรียกว่ารูปฌานอรูปฌาน หรือเข้าฌานสมาบัติต่างๆนะ อันนั้นเขาเรียกนักหลบไม่ใช่นักรบนะ ถ้านักรบเนี่ยแค่มีสติรู้อยู่สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่หูได้ยินอยู่ตาเห็นอยู่ เห็นไหม เห็นทุกข์อยู่นะ เห็นไหม เห็นทุกข์เกิดขึ้นอยู่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องประหลาด ทุกวันนี้ อยากพ้นทุกข์แต่ก็ไม่อยากทุกข์นะ ที่จริงพระพุทธเจ้า สอนให้รู้จักทุกข์เรียนรู้ทุกข์นะรู้เหตุแห่งทุกข์นะ และก็ความดับลงแห่งทุกข์เท่านั้นเนาะ นะ มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะ ทำทุกอย่างนะมีสติเป็นใหญ่ มีสติเป็นประธานนะ เหมือนกายเลยมีใจเป็นใหญ่เนาะ เหตุของกรรมล้วนจากเกิดจากมโนกรรมนะ <coughs> มีมโนกรรมมีวจีกรรมแล้วก็กายกรรมนะเห็นไหม ต้นเหตุก็คือมโนเนี่ยเห็นไหม มโนนะ หมายถึงความปรุงแต่งนะ พูดมากเสียงก็ไม่ค่อยดี ฮะ ช่วงนี้ออกงานบ่อยฮะ ใช้เสียงเยอะหลวงตา ทำใดๆเนาะที่เราไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดคุณประโยชน์ ฮะ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ ทำตัวนี้ไม่ใช่ธรรมะนะทำตัวนี้คือลงมือกระทำนะเป็นกรรมนะเป็นเหตุ นะ ศีลศีลศีล <coughs> ศีลแปลว่าข้อห้าม ห้ามอะไรห้ามเบียดเบียนเนาะ ศีล ถ้าผู้ใดมีศีลก็ไม่เบียดเบียนนะ ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะเรียกว่าศีล ฮะ เราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเราคือครอบครัวแห่งธรรม ฮะ ที่นี่ไม่ค่อยมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ฮะ พวกเรามุ่งเข้าไปสู่ ความเพียรมากกว่าการภาวนามากกว่าฮะ เมื่อวานนี้ ก็มี ญาติธรรมมาจากกทมเนาะ ก็มาจากอะไรนะ กิโลเมตร27นะกิโลเมตร27หลวงตาเนี่ยเห็นแต่ในภาพเห็นแต่ในรูป เห็นแต่ในประวัติครูบาอาจารย์นะพูดถึง กิโลเมตร27นะ ก็พอดี ญาติโยมเจ้าของสำนัก เจ้าของบ้านที่กิโลเมตร27ไล่มานิมนต์นะ อยากให้หลวงตาไปพักที่นั่นนะ หลวงตาก็รับปากอยู่แต่ไม่รู้จะได้พักได้กี่คืนคงประมาณนี้คืนนึงหรือไปแวะนะเขาจะจัดหลบกุฏิหลวงปู่ชอบนะไม่รู้กุฏิเก่าๆ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะให้พักว่างั้นเราอยู่ใต้ถุนก็พอแล้วมั้ง <laughs> จริงๆนะ คือหลวงปู่ชอบเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงตาให้ความเคารพนะ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หลวงตาก็ได้หลวงปู่ชอบหลวงปู่เทศเทศรังสีนะ ในสายวัดป่ากรรมฐานนี่ถือว่าเป็นเพชรเม็ดเอกนะหลวงปู่ชอบ ในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เป็นพระที่งดงามนะ ก็เป็นถือว่า บวชมาก็ได้ไปอยู่พัก กี่กิโลเมตร27เนี่ย ก็ถือว่าโอ้ฮะ ถ้าเป็นโยมคง ถือว่าเป็น เกียรติประวัติฮะ สำหรับหลวงตานะ เพราะเมื่อก่อนได้เห็นแต่ในประวัติครูบาอาจารย์ที่อยู่ของหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ล่าอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ว่าพระกิ๊กก๊อกอย่างหลวงตาจะได้ รับไปพักที่นั่นก็รู้สึกมีความพอใจอยู่เนาะในชาติที่ตัวเองได้บวช นะ วันนี้เราก็ไปบิณฑบาตที่ บ้านคำลกหอเนาะ ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ก็ มีญาติโยมมานิมนต์หลวงตาไว้2 วันนะปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะ ก็ได้แรงศรัทธา ของชาวบ้านเนาะ เห็นแล้วก็ ชาวบ้านมีความศรัทธาในศาสนามากบ้านคำนกหอ ฮะ ใส่ข้าวจนหลวงตาปวดเอวเลยล่ะก้มลงไปข้าวสารนะเนาะ วันนี้หลวงตาก็จะได้มอบรถสองแถว ฮะ ที่รับส่งนักเรียนให้บ้านโรงเรียนบ้านอะไรนะ บ้านบากชุมอ่ะเนาะ พอดีพ่อใหญ่เอาว่า ลงรถสองแถวเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าติดโลโก้ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ไปเอาออกก็ได้นะ อยู่ตรงหน้า ตรงหน้านะเอาออกเลย ก็ได้ติดรถโรงเรียนบ้านบากชุมอะไรก็ได้ นะ เป็นรถ ตอนเดียววีโก้นะ ไอ้วีโก้นะโตโยต้าเนาะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นรถสองแถว นะมีเบาะนั่งนั่งได้10 กว่าคนอยู่นะ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ก็เด็กนักเรียนเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ เป็นแต่มันเป็นไม่ได้รถใหม่นะเป็นรถมือสอง ที่หลวงตาเอามาทำใช้ด้วย พรุ่งนี้ก็จะมีโรงเรียนบ้านปากช่องนะ มารับไปอีกคันนึง แล้วก็อบต.ช่องเม็กเอาไป ใช้เกี่ยวกับผู้สูงอายุอีกหนึ่งคันเนาะ รวมทั้งหมดก็เป็น3 คันเนาะ หลวงตาก็ได้ทำประโยชน์ แก่คนเนาะ แก่ชุมชนแก่ชาวบ้านหลวงตาก็ยินดี ก็มีความยินดีนะ บุคคลใดอยาก ร่วมทำรถสองแถวนะ คันหนึ่งก็ประมาณ 200,000 บาทนะ ค่ารถก็แสนกว่าบาทใส่แต่งนั้นแต่งนี่ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็ยินดีรับนะ รับไม่อั้นเลยเพราะโรงเรียนที่ถิ่นทุรกันดารยังมีอีกเยอะอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ก็มีศูนย์เด็กเล็กนะ ไม่มีน้ำประปาใช้ก็เลยอยากมาขอ กำลังที่จะไปเจาะบาดาลให้เด็กเล็กๆชาวบ้านนะเนาะ อยู่กับพวกคณะครู ศูนย์ดูแลเด็กเล็กนะ บ้านสวนป่าเหรอ นะ ปกติก็อบต.ก็ตักน้ำไปใส่ถังไว้ให้ใช้นะ วันนี้ หลวงตา ก็เลยมอบ ปัจจัยเจาะน้ำบาดาล และซัมเมอร์และก็แทงน้ำเลยอุปกรณ์ครบเนาะ เขาบอก 40,000 นะหลวงตา ก็มอบให้เมื่อวานเนี้ย เป็นเงินจำนวน 50,000 บาทเนาะเขาหวังว่าจะได้น้ำใช้ ให้เด็กๆนะได้มีน้ำใช้เนาะทั้งครูด้วย ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับลูกคมราชสีห์เป็นผู้ บริจาคมา 50,000 บาทให้เด็กเมื่อวานนี้เนาะ สำหรับรถสองแถว ที่จะมอบให้เด็กโรงเรียนวัดบากชุมวันนี้ เพื่อนๆคนใดอยากเป็นเจ้าภาพก็ยินดีนะ ยินดีรับ ร่วมก็ได้ไม่ร่วมก็ไม่เป็นมีปัญหา พอรถเสร็จแล้วเนาะ เผื่อมีใครร่วมมาหลวงตาก็จะ เก็บปัจจัยพวกนี้ไว้แล้วก็ ทำ ปีนี้เราก็แจกรถไป มอบรถไปประมาณ20 คันแล้วปีนี้สำหรับปีเดียวนี้เนาะ หลวงตาก็ถือว่า จำนวนไม่รู้ไม่แน่นอนเนาะคิดว่าประมาณ20 คันแล้วปีนี้นะ ก็ถือว่า ได้ทำงานได้ช่วยเนาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ก็ทำ ทั้งข้างนอกทั้งภายนอกภายในเนาะ ก็ดีได้มีช่วย ได้มีส่วนช่วยสังคม ชุมชน ในถิ่นทุรกันดารเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเพื่อนๆอีกทั้งสาธุ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยะธามณีโชติระโสยะธา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังสาธุ